สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารบูรพาพระเครื่องครับ คลิปนี้เราก็จะมา ส่องพระกันต่อครับนะฮะคงจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วว่าตอนนี้ก็เกือบจะ3 ทุ่มแล้วก็ ส่องพระก่อนนอนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับดูพระไปด้วยกันครับนะครับ สบายๆครับไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีการเรียกร้องอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่บอกให้ ส่งรูปมาดูอะไรไม่มีครับไม่สวด นะครับ ไม่สวดไม่ชมไม่อะไรดูเอาเองครับเพราะว่าก็เทียบกันได้ครับ ผมว่าถ้าท่าน เพื่อนๆท่านใดที่ดูเป็นประจำนะครับแล้วลองใช้ดูเนาะ ก็กล้อง 1000X ก็ราคาไม่ได้สูงมากมายหรอกครับไม่เท่ากับโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงหรอกนี่ซื้อมือสองมาก็ 20,000 แล้วโอ้โห โอ้ยขนลุกยังไม่หายเลยนะครับแล้วก็ นะฮะ พรุ่งนี้ก็จะไป เดินเล่นซื้อคง เข้าหาคงไม่มากเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ส่องไม่ไหว <laughs> มาดูกับเพื่อนๆบางทีก็ยัง ไม่ได้ดูอะไรดูดีเพื่อนๆนี่ เนี่ยผมไม่เคยแต่ว่าเกิดมาจาก ท้องพ่อท้องแม่ผมไม่เคยเจอ หลวงพ่อสุข เยอะขนาดนี้เหมือน ผมคิดผมเองเนาะเหมือนท่านแบบว่า นะ นับถือเราเราก็จะมาอยู่ด้วยผมคิดอย่างนั้น ส่วน จะมีใครเข้าบูชาผมไม่ทราบ นี่ เมื่อก่อนนี้เห็นองค์นึงก็ยากเอาจริงนะฮะยากมากนะ ผมได้มาทีนึง น่าจะประมาณ70 องค์ เหลือเชื่อเลยกระจายเต็มเลยครับ ผมก็อ่ะ จำเป็นละจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ นั่นหรอก ถ้าเกิดว่าผมไม่ซื้อวันนั้น ผมก็คงมาเสียใจนะครับ คิดตามคิด เรื่องนี้ไปตลอดไม่เอาผมก็เลยอ่ะจำเป็นละ เห็นเยอะขนาดนี้ผมก็ เพราะผมก็นับถือท่านด้วยเนาะอีกอย่างนึงก็โอ้โหโอ้ยังมีอีก ยังไม่ได้ดูเลย ผมไปอย่างนี้เลยเห็นไหม โอ้มันอะไร มีหลวงพ่อเดิมด้วยแล้วก็มี โอ้ นะฮะเดี๋ยวผมขอดูกัน โอ้มี ธรรมดานะฮะมันก็ต้องมีอวดกันบ้างเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ นี่ เห็นไหมยังไม่ได้ดูกันเลยเพื่อนๆนะ อีกเยอะของอ่ะนะนี่ผมก็ว่าโอ้ผิวสุดยอดเลยแต่ยังไม่ได้ส่องเลยนะเนี่ยยังอยู่ในถุงอยู่เลยเพื่อนๆเนี่ยนี่โอ้กลัวหล่นเด้อ หลวงพ่อแก้ว วัดเสือวัดเห็นไหม พิมพ์ปั้นนะสวยจ้ะ แล้วมีแบบ เป็นปิดเหมือนกับหลวงพ่อเอี่ยมเลยนะ โอ้แล้วก็มีนี่องค์นี้ผมว่าสวย อยู่กันได้ทั้งวันทั้งคืนอันนี้ เห็นไหมเห็นไหมนี่อย่างเงี้ยเนี่ยโอ้ยนะ ดูดิ น่ารักเนาะ <laughs> กำลังพอดีเลย ความสุข เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ไม่ให้ดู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  ผม เพื่อนๆคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยพระเนี่ยมีหมุนเวียนอยู่ในตลาดเยอะไหมบางทีเพื่อนเห็นโอ้ยมึงไปหยิบอะไรมานักหนา จะแท้หมดได้ไง มันอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ อย่างสมมติว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเหรียญหลวงพ่อกลั่น ผมคิดแล้วผมเล่นๆนะว่าหลวงพ่อกลั่นจริงๆนะสมมติว่าในขอนแก่นเนี่ยนะ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก200 องค์เต็มที่นะเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในประเทศเราถ้าสัก70เอา70คูณแล้วกันเนาะ200 2,000 14,000 องค์ ตีซะว่า20,000 องค์ไม่เยอะหรอกครับ ไม่พอห้อยทั้งประเทศหรอก นะฮะแต่บอกโอ้ไปเห็นเยอะเอาก็เนี่ยอย่างพรุ่งนี้ผมไปตลาดนัดพระ เขามาไม่ใช่ที่ขอนแก่นอย่างเดียวนะเขามาจากที่นู่นที่นี่สารคามมาจากพิษณุโลกผมเห็นหมดเลยนะครับเหมือนกับเราได้เห็นพระเกือบ ทั่วทุกภาคนะมาจากภาคใต้ก็มีครับพระภาคใต้ก็จะมาเป็น ทำให้เรามีความรู้โอ้ที่พระภาคใต้เป็นอย่างนี้มาจากใต้ก็มีครับนะครับ เพราะฉะนั้นเขาหมุนเวียนกันอยู่ผมว่าอย่างหลวงพ่อกันเนี่ยในขอนแก่นจริงๆเนี่ยน่าจะสัก200 องค์อะ จริงๆก็20,000 องค์นะอยู่ในประเทศ ทั้งประเทศเราเนี่ยนะฮะ ผมเคยเจอนะเพื่อนๆผมก็เล่าให้ฟังก็ได้ผมเคยเจอ แล้วผมก็ยังเสียดายทุกวันนี้วันนั้นผมพอดีว่างบผมไม่มีนะผมก็ต้องซื้อตามงบนะหมดตังค์ผมก็พอนะไม่ใช่ว่าผมจะไปนั่นนะ ผมเคยเจอ เสือหลวงพ่อปานครับ นะฮะเอาเรียกว่าเสือหลวงพ่อปานเนาะเดี๋ยวเขาจะเซ็นเซอร์ผมเสือหลวงพ่อปาน เขามาจากจังหวัดสุรินทร์หรือจากที่ไหนผมจำไม่ได้พี่คนนั้นเขามาที่นี่แหละมาที่ตลาดริมบึงเนี่ยเมื่อสัก ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ย ก่อนที่ผมจะทำ YouTube เนี่ย สัก2 เดือนน่าจะ4 เดือนแล้วล่ะนะ วางอยู่ในถาดเนี่ยมันถาดกำมะหยี่นี่ผมจำไม่ได้ เรียงกันไว้ฮะ แล้วก็มีของหลวงพ่ออะไรที่ว่าเป็นหลวงพ่อนกด้วยวัดสังกะสีอะไรเนี่ยที่ว่าเป็นเหมือนเคี้ยวเต็มๆเนาะผมก็ ดูแต่หลวงพ่อปานเลย ผมก็ดูปุ๊บ ก็ส่อง ก่อนปุ๊บ จับเป็นสองสัก 2-3 องค์ก่อนสุ่มสุ่มสุ่มเพราะว่าเป็นร้อยผมนับดูเป็นแถวอะเป็นร้อยอะประมาณ100ตัวเนาะเสือเรียกเป็นตัว ในความคิดผมนะ ผมดู3 องค์หรือ4 องค์นะผมจำไม่ได้ผมส่องดูเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะหาเสือมาให้ดูว่า ในทางแนวทางผมดูยังไงนะเสือหลวงพ่อปานนะ แท้ครับในความคิดผมนะ 3-4 องค์เนี่ยแท้หมดเลย 100 องค์ตอนเขาจะขายองค์ละ100มั้ง100 องค์องค์ละ100,000 บาทผมก็ ไม่ <laughs> มีตังค์ ผมซื้อพระหมดแล้วผมก็เลยถามว่าพี่จะมาอีกวะเขาบอกนานๆมาทีผมก็เลยถามอย่างนี้ผมขอโทษพี่นะผมขอเปิดเผยหน่อย ผมถามอย่างนี้ผมถามบอกว่า พี่ครับ ได้มาจากไหนผมถามผมก็เสียมารยาทนะ พี่เขาบอกว่าไงไหมฮะเขาบอกว่าเขาทำเองเอาผมเอาแล้ว แกะเองเลยบอกอย่างนี้นะผมขอโทษนะผม เป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะขอโทษนะ เลย ผมก็เอ๊ะ ใช่ นะฮะ เพราะว่าองค์ละ100เนี่ยจริงๆเนี่ยค่าแรงไม่ได้นะเพื่อนๆว่าไหม มานั่งแกะเนี่ย แล้วมีวัสดุด้วยถ้าไม่ใช่ของที่ เขากองอยู่เลยที่ว่าโดนสวดมาไม่มีทางได้หรอกครับ100 บาทเอาอะไรก็ได้มานั่งแกะเนี่ยแกะเองเนี่ย ค่าแรงต่อตัวหนึ่งเนี่ย ไม่ได้หรอก100 บาทผม ผมก็เลยเสียมารยาทแหละผมเลยถามผมเลยแกล้งถามจะมียันกอหญ้ามีอะไรตัวลึกตัวอะไรอยู่ข้างล่างถามผมว่า ไอ้พี่นี่ยันอันนี้เนี่ย ยันอะไรผม ขอโทษนะพี่นะ พี่ก็บอกว่าไงว่า ไม่รู้หรอก แกะตามตำราผมเอาแล้ว <coughs> ขอโทษครับ คนที่จะแกะเสือได้นะครับที่ตรงหน้าขาท่านก็ต้องมี ยันสายฟ้าอะไรเนี่ยต้องแม่นนะ ต้องรู้ด้วยนะ เพราะว่าแกะตามตำราของดูไม่ใช่แหละ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพื่อที่ พี่เขาจะขายในลักษณะที่ว่าเป็นงานฝีมือนะครับ งานฝีมือไง100อะไรอย่างเงี้ย เหลือเชื่อไหมครับว่าเป็น100 ตัวนะครับวางอยู่ในถาดนะครับผมโอ้โห มันทำให้เราสลดใจอย่างหนึ่งนะว่าเนี่ยไงฝีมือของการสวดพระสวด คงมาจากที่เดียวกันคงมีการไปรวมกันไว้ แล้วไปหามาจากไหนผมก็เลยไม่กล้าถามเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นคนเขาแกะเอาผมก็แกะ ไม่เคยเจอเขาอีกเลยครับ4 เดือนมาแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเผื่อโชคดี โอ้เงินไม่พอเงินงบไม่พอแต่เจอนะ ผมยังเสียใจอยู่นะ ถ้าเจอผมจะ เอาละผมจะเอาละ เจอจริงๆก็แย่เลยนะพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะ มาวาง ไม่แน่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน <laughs> เนาะเสียเวลาไปดูพระครับ หลวงพ่อกันเนาะคุยกันสนุกสนุกเพื่อนๆไม่ชอบก็เลื่อนไปผมยังนึกถึงเสือถาดนั้นอยู่เลยนะทุกวันนี้นะ4 เดือนแล้วนะ ทำไมเราไม่ ดิ้นรนเอาไปมาเลยจะได้จบมันคาอยู่ในใจเลยนะครับคาอยู่ในใจผมเนี่ยแบบ แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้เจอจริงนะสมมุติว่าถ้าเจอจริงนะผมก็คงบอกผมเจอแล้วเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ผมคงต้องปิดการบันทึกแป๊บหนึ่ง ผมจะดูทุกองค์นะไม่ใช่หรอกผมต้องส่องดูทุกองค์นะไม่ <laughs> ผมกลัวพลาด100 องค์ถ้ายังอยู่นะผมว่าคงไปพอสมควรนั่นแหละนะแต่ถ้ายังอยู่เนี่ยก็ผมก็จะเซอร์ไพรส์มากเลยนะแล้วก็มา แล้วเดี๋ยวเราเอามาส่องกันดูทีละองค์อยากเจอ ถ้าไม่ได้หมดก็อยากได้หมดนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร <sighs> กิเลสมนุษย์นี่มันหนักจริงๆเนาะ ไปดูพระกันครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับไอ้คนกิเลสหนาด้วย <laughs> ครับผม ครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ หลวงพ่อกลั่น วัดพญาติการามนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ นะครับ2469เห็นไหมเขาเขียนมาเลย สุดยอดเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งแหละครับนะ ผมชอบในความสันโดษของท่านนะเห็นว่า เคยมีเรื่องเล่าอะไรที่ว่า รัชกาลที่5ผ่านใช่ไหม ที่ว่าท่านทำให้ไม่เห็นอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสนุกนะไม่ผมไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรเพราะว่า ไม่ได้เกี่ยวกับ การที่จะซื้อขายพระอะไรกันเนาะ โอ้โหคลาสสิกเลยแบบว่าบังไว้เลยไม่ให้เห็นเลยอะแบบว่าท่านใช้ ฌานสมาบัติของท่านเนาะปั๊บ รัชกาลที่5ก็เสด็จผ่านเลยไม่เห็นวัดไงนี่คือเรื่องเล่านะ ท่านก็บอกเรื่องเหตุผลว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ผมเคยฟังเรื่องเล่าอันนี้บอกว่า ว่า กลัวจะไม่สมพระเกียรตินี่เห็นไหมโอ้ยความคิดเนาะเพราะว่าเราก็เลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรอยู่บนกุฏิอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะโอ้โหความสันโดษเนาะ สุดยอดเนี่ยฮะ พระเถระทำไมผมถึงเล่นเหรียญ สมัยเก่านะเพราะว่าหนึ่งความเข้มขังนะพระเมื่อก่อนนะพระเถระเมื่อก่อนนะถ้าไม่สุดจริงๆนะอยู่ยากนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเคร่งมากนะจะมานะครับอย่าให้พูดมากเลยอย่าจะว่านู่นนี่นั่นไม่ได้นะ เรียบร้อยเลยนะ เขาแรงมากนะสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราเนี่ยนะไม่ได้นะนิดเดียวก็ไม่ได้นะสำหรับพระเถระเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสมัยก่อนอย่างหลวงพ่อกลั่นหลวงปู่เอี่ยมโอ้โหไม่ต้องห่วงฮะ ไอ เขาเรียกว่า กิจสงฆ์หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะเรียกว่าเป็นข้อบังคับนี่โอ้โหไม่ต้องห่วง นะครับ ต่อครับ ปรับไฟหน่อยหนึ่งเนาะอู้เห็นดีแล้วล่ะไป3 เท่าเลยเรามาดูกันนี่ไง เครื่องมือเซียนมา นี่ฮะ นี่จะใช้ไปสัก4 ปี เครื่องมือเซียน เนี่ยเพื่อนๆ เมื่อเราดูพระมาด้วยกันเกือบจะ100 องค์แล้วนะที่ว่าผมตั้งราคาไว้เนี่ยนะ เมื่อเห็นสีอย่างเงี้ย นะฮะ เป็น ไม่เสมอกันนะอย่างเงี้ยนะเนี่ย เหมือนกับติดมั่งอะไรมั่งเนี่ย เราก็เริ่มจะสันนิษฐานเนาะสันนิษฐานผมสันนิษฐานว่าเป็นทองคำเปลวนะโทษนะครับ ผมไม่อยากจะไปแตะตรงใบหน้าท่านเลย เกรงใจ โอ้ยดูขนาดเนี้ยเท้าเป็นเท้าเลยเอา 5x ดูดิเดี๋ยวจะชัดขึ้น ไม่ดี ทำไมดี2469เม็ดอะไรนะเขาเรียกไอ้เม็ดเนี่ยฮะเม็ดไข่ปลาเนาะก็ยังถือว่า เราเห็นในระยะเนี้ยนะก็ยังเห็นคมชัดดีอยู่นะแล้วก็ ลาย เนี่ยลายใบไม้นี่เนาะเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะผิดถูกไม่รู้แหละลายกระหนกอะไรเนี่ย ก็ สวยงามสมส่วนนะครับแต่ว่าจะบอกว่าคมชัดตึงเป๊ะสวยงามไหมผมก็ว่าตามผมชอบนะพระที่อยู่ในลักษณะที่เป็น เก่าๆอย่างเงี้ยนะไม่ เพราะว่ารสนิยมผมก็ชอบ เห็นรถเก่าผมก็ชอบรถเก่าอะไรผมไม่ค่อยชอบอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ย โอ้โห นี่ตัวหูเห็นไหมหูก็ เห็นไหม มีการ ปลิ้นมาทางนี้เนาะ แล้วก็ดู ตรงนี้ก็ถือว่า สวยงามตามท้องเรื่องแล้วเนี่ยจะมีชั้นข้างในเนี่ย โอเค ดู 11ดิ ปั๊บโอ้ดีขึ้น นี่ สีดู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 สี2469สวยงามตามท้องเรื่องความเก่าละหลวงพ่อกลัด หลวงพ่อพระหลวงพ่ออุปัชฌาย์ กลั่น วัดพระญาตินี่สระอิอยู่นี่เลยนะฮะ ยังไงผมก็ยืนการเหมือนเดิมผมไปตลอดแล้วถ้ายังหาลงปั๊มไม่เจอต้อง2530นะผมตีไว้นู่นเลยเพราะว่าผมเอาหลวงพ่อกลวยเป็นเกณฑ์ด้วยหลวงพ่อกลวย2521เนี่ย นะ ปั๊มนะหลวงพ่อคูณเนี่ยฮะเอ้ยไม่ใช่รอ หลวงพ่อคูณเนี่ยฮะ ที่ว่า2519แล้วผมจำไม่ได้นะประมาณนี้แหละ ที่ว่าเขานิยมกัน นั่นก็หล่อแหละครับ หลวงปู่ทิมเนี่ยหล่อทั้งนั้นแหละครับ นะฮะ พูดถึง ยุคนั้นก็ยุค2500ขึ้นมาเดี๋ยววันหลังผมจะหาติดอะไรนะ พระ จัมโบ้จัมโบ้1จัมโบ้2อะไรอย่างเงี้ยมาดูกันผมพอมีอยู่ นะ แต่เยอะสุดก็พระสมเด็จนะเพราะ องค์แรกที่ผมส่องในชีวิตก็คือพระสมเด็จนะเกิดจากพระสมเด็จ นะครับ เพราะว่า เห็นเขาว่า สุด ส่องพระสมเด็จก่อนเลยแหละนะ <coughs> สวยเนาะ มาดูขอบไม่เอาแล้วเอาสุดเลยจะได้เห็นขอบชัดๆไปเลยไม่เอาแล้ว มาเลย มาเลยนี่ไง นะเพื่อนๆนะ ไม่ต้องสืบนะเนี่ยลักษณะหูอย่างนี้นะ ไม่รู้จะยังไงละอ่ะ คราวนี้ถ้าบอกว่าอุ้ย อะไรเนี่ย ไม่อยากเคลียร์เลย เห็นนะ แข็งๆนะเนี่ยอุ้ย โอ้ย นึกว่าจะเกิดจากไอ้ที่ว่าเขาลงเข้ากรอบไว้ ไม่เป็นไรไม่เอาออกหรอก โอ้ถ้าปั๊มอย่างนี้ก็ นะถ้าเกิดเป็นเครื่องปั๊มเอกชนนะผมไม่เกี่ยวกับโรงกษาปณ์นะถ้าเป็นเครื่องปั๊มเอกชนมีจริงนะ แล้วปั๊มแบบนี้ก็ขายเครื่องปั๊มทิ้งไปเถอะ ไปขายก๋วยเตี๋ยวตามไอ้แม่น้ำล่องเรือไปขายด้วยถ้าปั๊มได้อย่างนี้นะ เพราะว่าไม่ work ต่อไปก็ อันนั้นเอา หล่อเอาถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะเนี่ย ละยาติวยาโอ้ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่มีทางที่จะเป็น ปั๊มไปได้แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าเอาไปถอด พอถอดเสร็จต้องตัดฉีก นะครับ ไม่มีใครมาทำขอบปลอมหรอก <laughs> เขาไม่รู้เขาต้องตัดเลยแหละ มันก็เลยมีการสอนกันว่าตัดฉีกตัดฉีกแต่ผมไม่รู้ว่า รู้กันหรือเปล่าผมไม่ทราบนะไม่ทราบนะผมไม่รู้ว่าเข้ากันหรือเปล่าตัดฉีกตัดฉีก แปลกไหมทำไมเขาต้องบอกให้ตัดฉีกตัดฉีกอยู่เพราะว่า พอตอนหลังๆมาเกณฑ์เนี่ย เพื่อนๆว่าเขาตัดอะไรอ่ะ ทำโรงงานเนี่ย อย่างว่าปั๊มก็บอกนะผมไม่ยอมนะผม นั่งร้องไห้อยู่ที่พื้นดินเนี่ยนะไม่เอานะ ห้ามหักมุมกับผมนะว่าเขาปั๊มกระบอกไม่ได้เพราะว่าที่ทำเหรียญทุกวันนี้ก็คือหลีกเลี่ยงกันปั๊มกระบอกก็เลยทำเป็นปีกเสร็จก็ตัดชุบใช่ไหมฮะเพราะว่าปั๊มกระบอกเนี่ยมันทำยาก ถึงจะมีเทคโนโลยีแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงก็ทำเป็นปีกแล้วก็ตัดชุบชุบที่เราเห็นอยู่ใน YouTube อ่ะนะคราวนี้มาดู โอ้ย เพื่อนๆอันนี้ง่ายเลยเนาะ ไม่ต้องพูดเนาะ ดูสิ เนี่ย นะนี่แต่ว่าคราบบางทีเนี่ยอาจจะมีกาวอยู่นะผม ไม่พอใจหรอกแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะมีกาวด้วยเนี่ย ใสๆเนี่ย แกะออกมาจากกรอบเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะมาปนอยู่กับรัก แย่ไม่เป็นไร ก็ตามนั้นนี่ฮะเห็นไหมเห็นรอยยาวเลย จากขอบถึงขอบนะ ฉีกไม่ได้เพราะฉะนั้น ขอบก็คือหล่อครับ แต่คราวนี้บอกอ่ะถ้างั้นก็รอในตอนที่ไม่ จะเอาให้ปลอมไม่ได้ก็อ่ะ จะให้ ตัดหุ่นเทียนแต่ก็ทำตอนที่ทำอยู่ข้างโรงงานไอ้ตัดฉีกแหละก็ได้เดี๋ยวเราก็มาดูผิวข้างหน้ากันนะเพราะว่าท่านคงไม่โดนกาวอะไรนะขอบนี่ดูยากนะ เพราะว่ามีกาวมีอะไรก็จะทำให้แบบมีแบบ มันจะแบบบางทีมันก็จะเป็นแบบ เหมือนกับไอ้สะท้อนแสงอะไร ไปเรื่อยแหละครับเนี่ยเราจะดูลากยากแล้วถ้าขอบโดน กาวเนาะแต่ว่าก็มีอะไรที่เช็ดออกได้แต่ไม่เอาหรอกไม่มีเวลานะนี่เห็นไหมโอ้โห อ้าวฉีกไหมล่ะครับ เราพูดกันตรงๆนะครับไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันเพื่อนๆเนี่ย เป็นการตัด หุ่นเทียนนะครับ โดยใช้กรอบ ไม้หรือกรอบโลหะอะไรของช่างท่านแหละครับเนาะตัดชุบ พอประกบเสร็จนะ เพราะว่าไม่ฉีกแล้วก็ไม่เรียบเรียบก็คือกล่อมเหรียญซึ่งโอ้ย อย่างนี้ เขาไม่ค่อยทำกันหรอกผมไปดูเหรียญเมืองนอกก็มีไม่มีนะทรงอย่างนี้นะ ทำได้อย่างมากก็คือทรงแบบ สี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยที่แปลกๆนะ ไม่มีทรงนี้ไม่มีที่ว่าทำไอ้ ทำกระบอกนะไม่โอ้ลำบาก ในเมื่อว่าเมืองนอกเนี่ยเราหาดูเหรียญลักษณะที่เป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะทำเหรียญทรงนี้นะ ก็ต้องมีการหล่ออย่างเดียวแหละครับ นะ แต่มาเลื่อยอะไรเลื่อยอะไรมันจะตรงขนาดนี้เลยเนี่ย เกลียดมากเลยชอบทำให้คนอื่นสับสนแล้วคราวนี้เขาก็ทิ้งพระเนี่ยเห็นไหม มาเลื่อยยังไงอ่ะเลื่อยก็ต้องเฉไปเฉมาใช่ไหมเลื่อยฉลุแล้วคราวนี้ไม่มีทางหรอกอย่ามาพูด <laughs> มันเลื่อยเลื่อยอะไรผมยังยืนอยู่ที่จุดเดิมของผมนะ หล่อจนถึง 2530 เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ามีหล่อปี 2500 เนี่ยผมถามหาลงปั๊มเลย ปวดผมก็ช่าง ในเมื่อว่าเราต้องยืนอยู่บนจุดว่า ต้องหาหลักฐานลงปั๊มให้ได้นะเครื่องปั๊มอ่ะ ไม่งั้น ต่อไปมีแต่คนออกมาพูดเหรียญ อะไรนะเหรียญ ถวายภัตตาหารใช่ไหมประมาณปีนั้นอ่ะ ของหลวงพ่อสดผมก็มีหลายเหรียญอยู่นะ เป็นเหรียญปั๊มนานไปนั่นเลยคราวนี้ก็ พูดกันไปเรื่อยเลยหาหลักฐานมาต้อง stop offset นะไม่ได้นะ ไม่งั้นต่อไปก็ใช่ไหมล่ะแต่ว่าผมก็ไม่ใช่ตำรวจพระหรอก ผมก็ถามไปตามความเข้าใจผมอะ ส่วนท่านที่ผมถามท่านจะตอบยังไงผมก็ สุดแท้แต่ความเมตตาของท่านนะเนาะ ใช่ไหมล่ะ สิทธิของท่านเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวไปลงกล้องกันครับ นี่ ทนโทษแล้วเพื่อนๆอ่ะ อย่างเงี้ย เอาเส้นนี้ก็ได้เนี่ยผมเห็นเส้นนี้เส้นเดียวผมบอกว่าเฮ้ย ไม่ฉีกหรอกเนี่ยเส้นนี้อย่างเงี้ย ลึกๆด้วยเนี่ย โอ้โหแค่เห็นเส้นนี้เส้นเดียวนะถ้าฉีกมาจนจากนู่นนะมานี่นะแล้วมาเจอตรงนี้นะผมอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว แบบไหนเนี่ยใช่ไหม มันฉีกมันต้องฉีกหมด <laughs> นี่ดูดิโอ้โหโอเคครับ เอาละครับเพื่อนๆครับนี่คือกล้อง 1000x ที่ กำลังการขยาย 0.7 เนาะที่ว่าเขาเขียนตัวเลขไว้นะเนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะเร็วหน่อยนะ มันจะช้าเพื่อนๆเสียเวลาเยอะนี่ครับ ยังออกไม่หมดนะแต่นี่แปรสภาพแล้วแล้วก็ทองที่ลอดลงไปบังไว้นะครับจะดูซิว่ารักจะแดงไหม นะฮะนี่ ทองนะ เห็นองค์ค้ำๆอย่างเงี้ยเวลาโดนแสงเข้าไปแล้วเป็นยังไงเพื่อนๆจะเรียกว่าท่าน พระท่านก็ หลอกตาเราเหมือนกันนะ <laughs> ว่าไหมเนี่ยเห็นไหม แล้วส่องลงไปแล้วโอ้โหเป็นอีกโลกหนึ่งนะเพื่อนเห็นไหม พื้นตรงนี้น่าจะยังไม่หมดผมว่าน่าจะยังไม่หมด เห็นยังเห็นเรื่อยๆนะแต่ว่า ยังคุมไว้อยู่ แล้วคราวนี้ครับ อยู่อย่างเงี้ยนะฮะสมมติว่าเนี่ยเป็นใยรักที่ว่าหลุดอย่างเงี้ยหลุดอย่างเงี้ยหลุดออกแล้วเนี่ยเห็นแดงๆเนี่ย แดงนั่นก็คือ ชั้นของรักแดงเนาะคือชั้นเดียวกันนี่แหละชั้นนอกสุดที่เขาทาแล้วก็จะลงรัก จะปิดทองเนี่ย ในเมื่อว่าเราเห็น ผิวของรัก ชั้นแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นนะ ผมถามเพื่อนๆหน่อย ออกไซด์อยู่ไหน เนี่ยสมมติว่าคุมอยู่อย่างนี้สมมติว่าเป็นอย่างที่ผมพูดนะ ตรงเนี้ยก็คือ รักที่แปรสภาพแล้วก็ยังมีทองคำเปลวแล้วพอทองคำเปลวหลุดไปปุ๊บต้องเห็นเนื้อรักสีแดงที่เป็นรักของชั้นแรกเนี่ยชั้นแรกยังคุมอยู่อย่างนี้ฮะ ออกไซด์อยู่ไหนครับ เอาแค่นี้ก่อน นะครับ ลงมาครับนี่เห็นไหม ยังคลุมอยู่อย่างนี้นะนี่บริเวณ หน้าท่านเนาะ หน้าผากท่านนะแล้วก็นี่โอ้ยเห็นไหมเนี่ย เต็มๆนะเนี่ย บริเวณนี้นะจริงๆถ้าไม่มีเวลาเพื่อนๆส่องนี่เลยโทษนะครับเนี่ยอย่างนี้นะส่องปั๊บ เห็นบริเวณนี้เกิด การเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็ได้เลยนะครับแล้วก็ดู ขอบเนาะ เวลารีบๆนะเวลาไปเจอแบบว่าราคาไม่สูงนะไม่ผมไม่ได้บอกให้ไปซื้อองค์เป็นล้านนะ ปั๊บดูขอบ ถ้าขอบไม่ตัดฉีกสบายใจหน่อยหนึ่งปั๊บ มีรอยวิ่งจากขอบบนไปขอบล่างปั๊บ ก็จบก็กลับก็เอามาลงกล้องที่บ้านด้วยความสบายใจถูกไหมครับ ไม่เห็นจะมีอะไรสลับซับซ้อนเลยพูดให้ซับซ้อนเพราะว่าจะได้ตรวจไง <laughs> โอ้โห นะฮะเนี่ยหนึ่งแดง ผมเห็นบางเจ้าเนาะ มีคนไปตรวจนะ น่าสงสารมากเลยผมนั่งดูเวลาเขาตรวจพระกันโอ้ ผมดูโอ้ยองค์นี้แท้ผมก็ดูนะ เขาเศร้านะคนที่เขาเอาไปนะโอ้ผมก็ เวรกรรมเนาะ เนี่ย ในลักษณะนี้ที่เวลาเห็นตอนนั้นนะที่ว่าเขาเหมือนกันไหมเหมือนหลวงปู่ฟั่นไหมที่ว่า แกเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ เป็นอย่างนี้มันจะกลายเป็นเหมือนกับมีรอยอะไรเงี้ยเนี่ย เกิดการซ้อนกันอยู่เนี้ยนะ อันนั้นคือตัวหนังสือซึ่งเล็กเนาะ เนี่ย อันนี้หลุดหมดแล้วนะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกล้องกำลังขยายสูงกัน ที่ 1.5 เท่าแล้วก็ จะได้จบแล้ว รู้สึกว่าแต่ละคลิปวันนี้ยาวเหลือเกินเพราะว่ามีพูด มีพล่ามไปด้วยนะ ลำบาก บทบ้าภาษามารบูรพา คลิปแรกจะดูหลวงพ่อโสธรครับ <laughs> กลายเป็นต้องเป็นบ่นบ้าเพราะผมไม่กล้าเอาลงไปเลยมันจะถ้ารวมกันเนี่ยมันจะยาวมาก นี่ฮะ นี่ 1.5 เท่า ยิ่งชัดเจนนะเพื่อนๆเราเห็นริ้วรอยอย่างเงี้ยนี่เห็นการวางอยู่เงี้ย นี่ดำ นะฮะยังไม่หมดยังแปรสภาพหมดนี่ ใช่ไหมครับนี่ก็คือ กำลังแปรสภาพอยู่แล้วที่หลุดออกก็คือทองนะเราดูเป็น layer เป็นชั้นไปอย่างเงี้ยพอทองหลุด จะต้องเห็นแดงๆแต่ไม่หลุดยังอยู่แต่ว่ายังเห็นเรื่อยๆนะเหมือนจะมีทะลุให้เห็นบ้างเห็นไหมฮะแดงๆเนี่ยเนาะ เนี่ยลงมานะอ่ะลงมาตรงนี้นี่ยัง ผมว่าหลุดไปแล้วล่ะแต่ยังเนี่ย ยังมีเขียวๆด้วยนะ ฮะ ก็เทียนก็หล่อไง ลงมานี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นเลย พอเห็นบ้างเห็นไหมฮะพอทองหลุดออกปุ๊บเราจะต้องเห็นผิวสีแดงนะ ถ้าเป็นรักแดงที่ทาชั้นนอกสุดนะ ลงมานะครับ ดูเม็ดนี้ก็อันนี้เห็นไหม วงกลมบนวงกลมเขาว่านะนี่อย่างเงี้ย เห็นไหมนี่ ก้อนเดียวกันนะไม่ใช่มีการไปขุดไปอะไรนะก้อนเดียวกันแต่ว่าเขาหลุด คนละรอบคนละอะไรก็ดูเหมือนกับเป็นวงเป็นอะไรไปเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เหมือนอุ้ยอันนี้แดงผมว่าชั้นข้างในต้องแดงนะครับ แต่ผมว่าผมตายก่อนผมก็ไม่เห็นหรอกครับเพราะว่ากว่าท่านจะหลุดเราก็เห็นแค่นี้ผมก็ดีใจเนี่ยอย่างเงี้ยเรื่อยๆอย่างเงี้ย ต้องหลุดออกอย่างนี้เลยนะเหมือนองค์ที่เมื่อตะกี้องค์หลวงพ่อโสธรนะคือโอ้โหหลุดหมดแล้วนะ เนาะเพื่อนๆเนาะลองกลับไปดูนะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ ไปดูกันนะเพื่อนๆหลวงพ่อโสธรองค์ก่อนหน้าเนี้ย นั่นน่ะคือหลุดหมดเลย เห็นลักอยู่นิดเดียวผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเกิดจากสภาพการเก็บยังไงผมไม่ทราบนะครับนี่เห็นไหม เห็นนะ เนี่ยครับ ด้วยการที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้สั่งสอนมาว่านี่ก็คือเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาติการามครับ พระสำคัญของจังหวัดอยุธยาครับ นะฮะและ การเปลี่ยนแปลงสภาพอุ่นแดง ของลักที่ ได้อายุตามที่ควรจะเป็นครับนะฮะ ด้วยความคิดส่วนตัวของมารบูรพาครับ โดยไม่ได้ผ่านการทดลองเข้าห้องแลบอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นความคิดส่วนตัวล้วนๆครับ คิดว่า พระองค์นี้ครับ เป็นพระแท้ครับ นะครับ ขอบคุณครับ